ตอนเดินทางทัศนศึกษาสถานที่ประวัติศาสตร์แดนพุทธองค์ เดินทางทัศนศึกษาในดินแดนพุทธองค์กับการเดินทางตามรอยพุทธองค์ ศึกษาหลักธรรมและประวัติศาสตร์ในสถานที่อันสำคัญต่อพุทธศาสนา
อาหุนยโย
สถานที่ต่อไปของเหล่าสามเณรจุดหมายปลายทางนั่นคือเขาคิชกูฏ โดยเหล่าสามเณรต้องเดินเท้าขึ้นเขาเพื่อไปศึกษาในสถานที่จริง พร้อมทั้งสวดมนต์สักการะเจริญภาวนาต่อสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ เขาคิชกูฏเป็นภูเขาขนาดเล็กที่อยู่ทางทิศใต้ของเมืองโบราณอย่างกรุงราชคฤห์แคว้นมคธ ปัจจุบันคือจังหวัดนาลันทา รัฐพิหาร ประเทศอินเดีย ซึ่งเขาคิชกูฏเป็นสถานที่ประทับจำพรรษาของพระพุทธเจ้าในพรรษาที่สอง ห้า เจ็ด และพรรษาสุดท้ายก่อนเสด็จดับขันธ์ปรินิพพาน เขาคิชกูฏหรือคนที่นี่เรียกว่าเนินเขาอีแร้ง เป็นที่รู้จักกันในชื่อนี้ เนื่องจากรูปร่างเหมือนอีแร้ง มีคำกล่าวว่าถ้าใครได้เดินขึ้นมาจนถึงยอดเขาคิชกูฏสักครั้ง เปรียบเหมือนว่าได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าอย่างใกล้ชิด
สามเณรเกิดคุณเกิดประโยชน์อะไรในการที่จะมาไหว้สักการะตรงนี้ ประการแรกก็ได้น้อมนึกระลึกถึงพระพุทธเจ้าครั้งหนึ่งเคยประทับที่นี่ สองได้ทราบเหตุการณ์สำคัญว่าไม่มีเหมือนกับที่ศาสดาองค์อื่น คือศาสดาองค์อื่นในโลกเป็นไม่ได้เหมือนกับที่พระองค์เป็น ประการแรกพระองค์ทรงประกาศธรรมแสดงธรรมโปรดทั้งแก่พระมหากษัตริย์ทั้งแก่เทวดาที่นี่ ประการต่อมาพระองค์ทรงประกาศพระสูตรที่ชื่อว่ามหาสาโรปมสูตรคือแก่นสารแก่นแท้เป้าหมายอันสูงสุดของพระศาสนา
โดยสถานที่แห่งนี้ยังมีถ้ำสุขรขาตา หรือถ้ำพระสารีบุตรที่อยู่ก่อนถึงมูลคันกุดี ซึ่งเป็นสถานที่ที่พระสารีบุตรบรรลุเป็นพระอรหันต์เมื่อวันมาฆปูรณมีเพ็ญเดือนสามหลังจากอุปสมบทได้สิบห้าวัน มีถ้ำพระโมคคัลลานะเป็นที่พักเพื่อสนองงานพระพุทธองค์ ขณะประทับที่พุทธวิหารยอดเขาคิชกูฏ จุดนี้สันนิษฐานกันว่าเป็นบริเวณที่พระเทวทัตคิดร้ายพระพุทธเจ้า โดยพระเทวทัตแอบขึ้นไปบนยอดเขาคิชกูฏ แล้วผลักก้อนหินใหญ่กลิ้งลงจากเขาหวังจะปลงพระชน แต่ก็ไม่อาจทำอันตรายพระพุทธเจ้าได้ มีที่พักของพระอานนท์ยอดอุปถากเปรียบเสมือนสหชาติกับพระพุทธเจ้า ได้ตามเสด็จไปทุกหนแห่ง ประดุจเงาตามตัว และได้รับการยกย่องจากพระบรมศาสดา ว่าเป็นเลิศทางพหูสตูลที่ทรงจำพระธรรมวินัย แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ไว้ได้หมด หลังจากนั้นเดินทางต่อไปยังสถานที่ประดิษฐานพระพุทธเจ้าองค์ดำหรือหลวงพ่อองค์ดำแห่งอินเดีย พระพุทธรูปเพียงองค์เดียวที่หลุดรอดจากการถูกทำลายของการล่าอาณานิคมในอินเดีย เหล่าสามเณรได้ทำการสวดมนต์สักการะเจริญภาวนาต่อหน้าพระองค์ดำเพื่อเป็นสิริมงคล ด้วยความศรัทธาของชาวอินเดียนับถือความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อพระพุทธเจ้าองค์ดำเป็นอย่างมาก เวลาลูกไม่สบายก็พากันเอาน้ำมันเนยมาทาที่องค์ท่านก่อน แล้วลูบเอาน้ำมันเนยนั้นกลับมาทาที่ตัวลูก ทำให้ลูกหายเจ็บป่วย หายงอแง กินข้าวได้ อ้วนท้วนสมบูรณ์ จนหลายคนขนานนามท่านว่าหลวงพ่อน้ำมัน หรือภาษาอินเดียว่าเตลิยะบาบา บางคนก็ขนานนามท่านว่าหลวงพ่ออ้วน หรือภาษาอินเดียว่าโมตาบาบา
ภิกษุทั้งหลายมาเรียนนี่เกิดอาพาธเจ็บไข้ไม่สบายก็จะไปรักษาตัวในสถานที่เรียกว่าอาโรคยศาลา ซึ่งก็คือตำแหน่งที่พระพุทธรูปองค์นำประดิษฐานอยู่คืออาโรคยศาลา ภิกษุทั้งหลายเจ็บไข้ได้ป่วยก็ไปรักษาที่นี่หนึ่งวันสองวันหายก็ไปเรียนหนังสือต่อ แต่ยาที่ได้มีการปรุงขึ้นมาสมุนไพรที่ปรุงขึ้นมานี่ก็คือปรุงที่อาโรคยศาลาตลอดเวลาพันกว่าปีนะเพราะว่ามหาวิทยาลัยแห่งนี้นี่ก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาตั้งแต่พศสองร้อยจนมาถึงพศหนึ่งพันเจ็ดร้อยอันผู้ที่ได้รับยามากที่สุดคือหลวงพ่อองค์ดำหลวงพ่อองค์ดำเนี่ยได้รับยาสมุนไพรอยู่กับเนื้อกับตัวท่าน จึงเป็นที่มาว่าเวลาเขาไปไหว้พุทธรูปองค์ดำนี่เขาเอาน้ำมันไปด้วยเอาไปเชโลมไปทาแล้วก็อธิษฐานขอน้ำมันเนี่ยไปรักษา ก็เชื่อว่าน้ำมันนี้จะเป็นน้ำมันศักดิ์สิทธิ์รักษาได้
หลังจากนั้นเหล่าสามเณรเดินทางต่อมายังวิทยาลัยสงฆ์แห่งแรกของโลก นั่นก็คือมหาวิทยาลัยนาลันทา มหาวิทยาลัยนาลันทาแห่งนี้ อดีตเคยยิ่งใหญ่มีการเขียนบันทึกว่า มหาวิทยาลัยแห่งนี้มีครูมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คน มีนักศึกษามากกว่า หนึ่งหมื่น คน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสาม มีนักปราชญ์ผู้เชี่ยวชาญด้านโบราณคดีชาวอังกฤษ ชื่อว่านายพลโทเซอร์ อเล็กซานเดอร์ คันนิงแฮม ได้ศึกษาและอ่านบันทึกลายแทงของพระถังซัมจั๋งจนเข้าใจอย่างถ่องแท้ จึงนำคณะเข้ามาสำรวจและขุดค้น ก็ปรากฏผลดังที่ตนปรารถนาไว้ทุกประการ คือได้ค้นพบพระเจดีย์องค์ที่ตั้งอยู่ใจกลางของมหาวิทยาลัยสงฆ์นาลันทาพอดี จากนั้นเซอร์คันนิงแฮมก็ได้ทำแผนที่ตามบันทึกลายแทงที่มีอยู่ เพื่อค้นหาพระเจดีย์องค์อื่นๆ จนปรากฏว่าเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ สี่ร้อยห้าสิบแปด ได้ค้นพบซากพระเจดีย์องค์เพิ่มและตัวมหาวิทยาลัยสงฆ์ มหาวิทยาลัยนาลันทาแห่งนี้ไม่เคยปฏิเสธการสอน ซึ่งในอดีตนั้นการมาเรียน ผู้เรียนไม่ต้องมีการเสียภาษี ผู้คนจากทั่วโลกต่างเดินทางมาเพื่อศึกษาเล่าเรียนเป็นจำนวนมาก ถ้าเราศึกษามา มหาวิทยาลัยแห่งนี้ยังเป็นทั้งสถานที่เกิดและเป็นสถานที่ตายของสาวกพระพุทธเจ้า ผู้ที่มีความเป็นเลิศด้านสติปัญญา การจัดการเรียนการสอนมีการเล่าสืบต่อมาว่าในมหาวิทยาลัยนาลันทาแห่งนี้มีหลักการสอนให้นักเรียนใช้ตรรกะและเหตุผลในการเรียนให้ออกความคิดเห็นได้อย่างเต็มที่ ผู้สอนเป็นคนตั้งคำถามและนักศึกษาจะแสดงเหตุผลและเสนอเหตุผลโต้แย้งกันอย่างเสมอภาค ไม่มีใครผิดใครถูก ถ้าเรานึกย้อนกลับมาในปัจจุบันได้มีการนำหลักการสอนนี้กลับมาใช้อีกครั้ง นั่นคือมหาวิทยาลัยและโรงเรียน ทุกโรงเรียนมีการนำหลักสูตรการสอนโดยใช้ผู้เรียนเป็นจุดศูนย์กลาง ผู้สอนเป็นเพียงผู้นำทางอธิบายให้เท่านั้น และในปัจจุบันยูเนสโกได้รับรองสถานะแหล่งมรดกโลกให้กับนาลันทามหาวิหารด้วย ณ สถานที่แห่งนี้เหล่าสามเณรยังได้มีโอกาสแสดงธรรมต่อบิดามารดาเป็นครั้งแรกหลังจากการบวช การเดินทางของเหล่าสามเณรยังคงมีสถานที่อีกมากมายที่พร้อมให้เหล่าสามเณรเดินทางไปสัมผัสและเรียนรู้ ในตอนต่อไปพบกับความสวยงามของสถานที่ปฐมเทศนา หนึ่งในสี่สังเวชนียสถาน ณ เมืองสารนาถ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ติดตามชมได้ในตอนหน้า
ยายปฏิปันโน สาวกสังโฆสามี ภะคะวะโตสาวกสังโฆ